สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาครุฑ กับเรื่องเล่าตำนานองค์พญาครุฑ เชื่อว่าหลายคนนะครับคงได้ยินและรู้จักพญาครุฑเป็นอย่างดีเพราะมีตำนานเล่าขานอยู่มากมาย เรื่องที่ผมหยิบนำมาเล่าในคลิปนี้นั่นคือโอรสของพญาครุฑ หรือพญาสุบรรณที่แปลว่าขนวิเศษนั่นเอง พญาสุบรรณนะครับยังเป็นพาหนะของพระนารายณ์อย่างที่หลายคนทราบกันดี เวลาพระนารายณ์จะเสด็จไปที่แห่งไหนพญาครุฑจะเป็นพาหนะพาไปแต่เมื่อใดที่พระนารายณ์อยู่กับที่พญาครุฑก็จะบินอยู่เหนือพระนารายณ์ซึ่งเป็นข้อตกลงเมื่อครั้งสู้รบกันในอดีต แต่น้อยคนนะครับที่จะรู้ว่าพญาครุฑมีโอรสเป็นพญานกถึงสองตนที่เกิดจากพญาสุบรรณกับนางวินายกาครุฑาพญาแห่งนก ซึ่งเป็นเพศชายมีนามว่าสัมพาทีคนโตและสดายุคนเล็ก ซึ่งทั้งสองตนนะครับก็อาศัยอยู่ที่เขาอัศกันอยู่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมรุ โอรสของพญาสุบรรณนั้นมีรูปร่างลักษณะคล้ายกันนะครับแต่กายของพญาสัมพาทีโอรสคนโตมีร่างกายสีแดงเป็นพญานกขนาดใหญ่และมีกำลังมากว่ากันว่าสายตานั้นมองเห็นไกลได้ หนึ่งพัน โยชน์เลยทีเดียวเพราะได้พรจากพระพรหมและสามารถบินข้ามมหาสมุทรได้โดยไม่ต้องหยุดพัก ทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นพญานกแห่งความเสียสละด้วยนะครับ เพราะครั้งหนึ่งเมื่อตนเองต้องเข้าไปปกป้องน้องชายคือพญานกสดายุแต่กลับโดนต้องคำสาปเสียเอง ส่วนพญาสดายุผู้เป็นน้องมีกายสีเขียวมีอิทธิฤทธิ์มากเป็นพญานกที่มีความคล่องแคล่วว่องไวดูสง่ามีราศีท่อนบนเป็นครุฑแต่ท่อนล่างลำตัวลงมาว่ากันว่าเป็นหงส์เวลากระพือปีกนั้นสามารถทำให้เกิดพายุครั้งใหญ่ได้ ครั้งหนึ่งพญาสดายุเคยบินไปจะจิกกินพระอาทิตย์เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นผลไม้ทำให้สร้างความรำคาญให้แก่พระสุริยเทพหรือพระอาทิตย์นั่นเองจนต้องแผ่รัศมีหมายที่จะแผดเผาพญาสดายุให้เป็นจุน แต่ทางพญาสัมพาทีผู้เป็นพี่นะครับเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงบินตรงเข้าไปสยายปีกของตนให้กว้างเพื่อปกป้องร่างน้องชายเอาไว้จนขนของเขาร่วงหล่นทั้งหมดเพราะความร้อนจากแสงพระอาทิตย์นั่นเอง เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับพญาสัมพาทีผู้เป็นพี่ยังได้ถูกพระสุริยเทพยิ่งบันดาลโทสะจึงสาปให้พญาสัมพาทีขนร่วงบินไปไหนไม่ได้และต้องอาศัยอยู่ในถ้ำเหมติลันริมมหาสมุทรจนกว่าวันใดวันหนึ่งที่ทหารของพระรามจะกลับมาจากการนำแหวนไปถวายนางสีดาแล้วเดินทางมาพักยังถ้ำแห่งนี้นะครับถึงเวลานั้นหากมีวานรโห่ร้องขึ้นสามลาหรือสามครั้งก็จะทำให้ขนของพญาสัมพาทีงอกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าตำนานแห่งความเสียสละของพี่ปกป้องน้องนะครับ ส่วนอีกตำนานหนึ่งของพญานกสดายุ ผู้เป็นน้อง ครั้งหนึ่งเคยต่อสู้กับยักษ์มาแล้ว เมื่อครั้งทศกัณฐ์ไปอุ้มลักพาตัวนางสีดาจากบรรณศาลาเหาะนำไปที่กรุงลงกานะครับ ขณะที่พระรามไม่อยู่ในอาสม แต่พญานกสดายุได้บินผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี จึงเข้ามาขัดขวาง และได้ต่อสู้ด้วยกัน และด้วยพละกำลังอิทธิฤทธิ์มากของพญานกสดายุ ที่แข็งแกร่งเหมือนพญาสุบรรณผู้เป็นพ่อ ทำให้ทศกัณฐ์ต้องพ่ายแพ้อิทธิฤทธิ์ของพญานกสดายุไป แต่หลังจากชนะทศกัณฐ์ได้แล้วนะครับ พญานกสดายุนั่นทนงตนเองและเผลอพูดความลับของตนไปว่า ทั้งสามโลกนี้ตนไม่แพ้ใครทั้งสิ้น นอกจากสามสิ่ง คือพระอิศวร พระนารายณ์ และธรรมรงค์หรือแหวนที่นางสีดาสวมใส่อยู่นั่นเอง เมื่อทศกัณฐ์ได้ยินดังนั้นนะครับ จึงรีบถอดแหวนของนางสีดาออกจากนิ้วมือ แล้วรีบขว้างไปใส่ทันที โดนปีกของพญานกสดายุ จนหักบาดเจ็บสาหัส บินต่อไม่ได้ ร่วงลงมาบนพื้น ขณะที่ทศกัณฐ์เมื่อสถานการณ์เป็นต่อนะครับ จึงรีบอุ้มพานางสีดาหนีออกไป ส่วนพญานกสดายุก็นอนทนความเจ็บปวด แต่ในปากนั้นก็ยังคาบแหวนของนางสีดาไว้อยู่นะครับ ต่อมาเมื่อพระรามที่กำลังออกตามหานางสีดาผ่านมาพบเห็นพอดี พญานกสดายุที่นอนบาดเจ็บอยู่และรอแจ้งข่าว ก็ได้ถวายแหวนของนางสีดาคืนให้แก่พระราม แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ก่อนตนจะสิ้นใจตาย และนี่ก็ถือเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับของพญาสดายุผู้เป็นน้องที่ต้องจบชีวิตลงเพราะปากตัวเองแท้ๆ และนี่ก็คือรูปปั้นนกอินทรีขนาดยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างขึ้นโดยราจีฟอันชาว ผู้สร้างภาพยนตร์ชาวอินเดียนะครับ ที่ได้แรงบันดาลใจอุทิศรูปปั้นนี้ให้กับมหากาพย์สำคัญอย่างรามายณะ ซึ่งรูปปั้นนกอินทรีขนาดยักษ์ตั้งอยู่ในสวนป่าสดายุ จังหวัดกอลัม รัฐเกระ ประเทศอินเดีย ว่ากันว่าอนุสาวรีย์นกอินทรีขนาดยักษ์บนเนินหินชตายุประแห่งนี้ เชื่อว่าพระรามมาพบพญานกสดายุที่นี่แหละครับ เมื่อครั้งพ่ายแพ้ให้กับทศกัณฐ์ ส่วนพญาสัมปทีนะครับ ผู้เป็นพี่ที่ได้ถูกพระอาทิตย์สาปให้ขนร่วงทั้งตัว ก็ได้กลับมาบินได้เหมือนเดิมอีกครั้ง เมื่อหนุมานไปสืบข่าวนางสีดาที่กรุงลงกา และผ่านมาที่เขาเหมติลัน พร้อมกับชมภูพาน องคต ทั้งสามนะครับได้พูดคุยถึงพญานกสดายุที่เสียชีวิตอย่างมีเกียรติ พญานกสัมปทีซึ่งอยู่ในถ้ำขณะนั้น ได้ยินว่าน้องของตนตายแล้ว ก็รีบออกมาจากถ้ำ ทำให้พลทหารวานรที่ไปกับหนุมานนะครับ เห็นนกยักษ์ออกมาจากถ้ำก็ตกใจหนีไปซ่อนกัน แต่มีเพียงชมภูพานองคตและหนุมานที่ไม่หนี พญานกสัมพาทีเห็นวานรทั้งสามยืนอยู่ก็ถามเรื่องพญานกสดายุ หนุมานก็บอกไปว่าสดายุถูกทศกัณฐ์สังหารแล้ว ทำให้สัมปทีรู้เรื่องก็เสียใจร้องไห้คร่ำครวญ หนุมานก็เลยเข้าไปปลอบให้หายความโศกเศร้าแล้วถามสาเหตุที่ขนร่วงหมด พญาสัมปทีก็เลยบอกไปว่าเมื่อครั้งที่ตนกับพญาสดายุอาศัยอยู่ที่เขาอัศกันพญาสดายุยังเล็กอยู่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก็เข้าใจว่าเป็นผลไม้สุกจึงบินจะเข้าไปกินแต่ตนนั้นเกรงว่าน้องจะได้รับอันตรายพร้อมกับกางปีกกั้นแสงพระอาทิตย์ไว้ทำให้ตนนั้นถูกแสงพระอาทิตย์แผดเผาจนร่วงหมดและพระอาทิตย์ก็โกรธมากด้วยได้สาปตนไม่ให้มีขนและต้องถูกจองจำภายในถ้ำ แต่ถ้าขนจะงอกขึ้นมาใหม่อีกครั้งนั้นจะต้องรอจนกว่าพบทหารของพระรามมาโห่ร้องสามลาขนจึงจะงอกดังเดิมหนุมานเมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วนะครับจึงได้สั่งให้พลทหารวานรโห่ร้องสามลาขึ้นมาทันทีขนของพญานกสัมพทีก็งอกขึ้นมาใหม่เหมือนดังเดิม และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเล่าตำนานโอรสทั้งสองของพญาสุบรรณเทพแห่งเวหาที่ผมรวบรวมจากวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์มาให้ผู้ฟังและผู้ศรัทธาองค์พญาครุฑทุกท่านหากผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่แห่งนี้ด้วยและหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ